สมบัติท่านขุนเก่านะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จนะครับ องค์ที่1นะครับ ชื่นชอบสนใจทักกันเข้ามานะครับโอนไวส่งไวทุกท่าน พระสมเด็จ เนื้อสวยๆเก่าๆบ้านๆมาใหม่ๆนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่1นะครับ เปิดให้ชมชัดๆครับ เก่าได้ธรรมชาตินะครับ งดงามมากครับ พระสมเด็จเนื้อสวยเก่า สมบัติโบราณนะครับ ยุคท่านขุนนะครับ สวยงามมากนะครับ มีมวลสารนะครับ องค์ที่1นะครับ ตามคำศัพท์นะครับ ท่านขุนก็น่าจะแปลว่าเป็น กำนันหรือผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้มีอำนาจสมัยก่อนนะครับ องค์ที่1นะครับ พระสมเด็จเก่าสวย ต่อไปก็เป็นองค์ที่2นะครับ มาใหม่เช่นกันนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ ชื่นชอบสนใจทักกันเข้ามานะครับ พระสมเด็จเก่าสวยองค์ที่2ครับ ของบ้านๆนะครับ สีสวยแห้งๆ พิมพ์ลึกคมชัดครับ มีมวลสารเก่าเดิมนะครับ พระสมเด็จเก่ายอดนิยมครับ องค์ที่2ของเด็ดๆเก่าๆทั้งรายการนะครับ ชื่นชอบและสนใจนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ พระสมเด็จ เนื้อแห้งเก่าสุดๆครับ บางนะครับ องค์ที่2ครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าๆยอดนิยมนะครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่4ของรายการนะครับ เนื้อสวยงามครับ คราบเก่าๆเดิมๆนะครับ การกดพิมพ์ก็โบราณนะครับ โดยธรรมชาติเลยนะครับ พระสมเด็จเนื้อสวยๆบ้านๆองค์ที่4ครับ เก่าได้ธรรมชาตินะครับ พระสมเด็จเก่ายอดนิยมครับ ของเข้าค่ำนี้นะครับ เป็นสมบัติเก่ารุ่นสุดท้ายนะครับของ ลูกหลานท่านขุนเก่านะครับ มาใหม่ๆอีกหนึ่งรายการยอดนิยมนะครับ เกจิเก่าจังหวัดชัยนาทนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาทครับ เป็นพิมพ์สมเด็จปกโพนะครับ พิมพ์พระประธานนะครับ ด้านหลังนะครับ ยันอักขระนะครับ เป็นยันของท่านนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ สุดยอดหายากและสวยมากครับ สมเด็จปกโพหลังยันหลวงพ่อกวยครับ ยุคแรกๆนะครับ พระพิมพ์แบบนี้จะสร้างยุคแรกๆนะครับ ของเก่าๆสวยๆทั้งรายการนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ โบราณนะครับ เก่ามาก หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ น้ำหนักเบานะครับ จังหวัดพิจิตร พิมพ์นิยมนะครับ เนื้อที่สวยเก่าๆแห้งๆนะครับ งดงามสุดๆนะครับมาใหม่ๆนะครับ เป็นของเก่าเก็บบ้านๆนะครับ ไม่เคยเจอนะครับพิมพ์นี้เนื้อนี้นะครับเนื้อออกเหลืองนะครับ เหลืองนวลครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม ของเก่าๆสวยๆนะครับต่อไปก็มาชมพระสมเด็จองค์ที่5ของรายการนะครับ พิมพ์โบราณนะครับอยู่ในตลับเก่า สวยงามมากครับพระสมเด็จองค์ที่5ครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับพระสมเด็จเก่าโบราณองค์ที่5ให้ชมความเก่าจะชัดนะครับเนื้อสวยมาก ท่านใดชื่นชอบสนใจนะครับไม่ควรพลาดนะครับ เด็ดๆสุดยอดทั้งรายการนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับ ตามนี้เลยนะครับครบสูตรนะครับ เก่าและสมบูรณ์ครับ ด้านหลังก็สวยเดิมนะครับ ได้ธรรมชาติสุดๆครับพระสมเด็จ ส่องให้ชมชัดๆนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านครับ สวยและสมบูรณ์สุดๆครับพิมพ์โบราณนะครับพระสมเด็จ พร้อมตลับสวยงามครับนำไปใช้ขึ้นคอได้ทันทีนะครับ สุดยอดพระเก่าโบราณนะครับ ลูกหลานนะครับยกมาให้เหมานะครับ ต่อไปก็เป็นพระกิ่ง สมเด็จพระสังฆราชแพรวสุทัศน์นะครับยุคเก่าโบราณน่าจะประมาณปี7กว่านะครับ องค์นี้พิเศษนะครับเป็นเนื้อสำริดนะครับก้นจานนะครับลักษณะคล้ายก้นถ้วยนะครับ เป็นพระกิ่งโบราณวัดสุทัศน์ยุคแรกๆนะครับหน้าสวยๆ พระมีรอยแต่งเก่านะครับอุดสะโพกนะครับ น่าจะอุดด้านนี้นะครับชื่นชอบและสนใจไม่ควรพลาดนะครับ สายพระหล่อโบราณเก่านะครับ อุดสะโพก ตรงนี้นะครับจุดนี้นะครับมองแทบไม่เห็นแล้วนะครับ โบราณมากนะครับเนื้อสำริดครับ มีจานนะครับมีจานก้น เห็นรอยจานเก่าชัดเจนนะครับ กิ่งพิมพ์ก้นถ้วยนะครับสมเด็จพระสังฆราชแพรวสุทัศน์ครับ สวยเก่าคมชัดนะครับ ต่อไปก็เป็นพระนางพญาพิษณุโลกนะครับพิมพ์โบราณนะครับไม่เคยเจอนะครับ แปลกและเก่ามากครับ พระนางพญาองค์ที่2ของรายการนะครับค่ำนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ องค์นี้จะมีมวลสารแปลกๆผสมนะครับ เป็นพระลงกุเก่านะครับน่าจะเป็นการทำในกรณีพิเศษนะครับ มีฝัง มวลสารนะครับคล้ายๆพระธาตุนะครับแล้วก็มีแร่นะครับ มีมวลสารนะครับ ตามนี้เลยนะครับ น่าจะนำเศษพระสมัยก่อนนะครับ มาบดผสมนะครับ ลงในเนื้อพระนะครับ มีมวลสารเก่าหลายชนิดครับ พระนางพญานะครับ องค์ที่ 2 ครับ พระบ้านยอดนิยม EP ที่ 36 ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าๆยอดนิยมบ้านๆ อีกหนึ่งรายการนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้ออัลปาก้าครับ สภาพบ้านๆเลยนะครับ ขอบเหรียญด้านหลังนะครับ อาจจะมีสนิมขึ้นนะครับ เหรียญรุ่นแรกยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท สภาพเก่าๆสวยๆนะครับ งดงามมากนะครับ เหรียญเก่ายอดนิยมรุ่นแรกครับ ผ่านการใช้มาบ้างนะครับ ไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ของเพิ่งมาถึงนะครับ ก็นำมาออกรายการให้กับทุกท่านได้รับชมกันเลยนะครับ เหรียญรุ่นแรกยอดนิยมวัดโฆสิตารามครับ สวยคมชัดนะครับ ของเก่าๆยอดนิยมบ้านๆนะครับ เด็ดๆทั้งรายการนะครับ มาใหม่ หลานรุ่นสุดท้ายนะครับ ท่านขุนนะครับ เด็ดๆทั้งนั้นนะครับ EP ที่ 36 ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ พระบ้านยอดนิยมครับ